ถ่ายทุกวันถ่ายทุกวันถ่ายทุกวัน ไปวันนี้เดี๋ยวอัปเดตหน้าร้านมี ของ demo มาด้วย
อะไร
ราปูครับราปู gaming gear ราคาไม่แพง
ใบม่วงอะพี่
อันนี้ feel ดีมาก feel ดีมากสวยด้วยราคาก็ดี อันนี้อาจจะอันนี้อาจจะหนวกหูหน่อย อันนี้ไม่ถึงพันปะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้หนวกหูหน่อยน่าสนใจมากน่าสนใจมาก
อืมมี mechanic ด้วย
อ๋อ
ถอดหน้ากากได้
อ๋อสำหรับบางคนที่ชอบปุ่มลอยใช่ปะ
ผมลอยปัดทำความสะอาดได้
อันนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ได้
อันนี้เปลี่ยน keycap ได้ไง
เปลี่ยน keycap ได้แต่เปลี่ยนสวิตช์ไม่ได้
ใช่ปะ เออเปลี่ยน keycap ได้
แต่ไม่ใช่ อาร์ จีบี นะตัวเนี้ย
ไม่ อาร์ จี บี เหรอ
ไม่ใช่ อาร์ จี บี ไฟ backlight แบบ RGB
ว่าไงหมาดำ หมาดำอยากออกมาข้างนอก
เยี่ยว เกลียดทำงานแล้วเยี่ยว
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายก่อนไปไหนมาเมื่อวาน
ไปถ่ายไปถ่ายตอนเยี่ยวได้ไหมเมื่อวาน
เฮ้ยรู้ว่ารู้โห
เมื่อวานป่วย
วันป่วย
ครับ
เป็นเป็นอะไรป่วย
ป่วยคันนะ อยู่บ้านแล้วก็เลยป่วยคันเลย
ป่วยคันเหรอ
ครับ
เออหมุนเลยเดี๋ยวให้ เห็นมีลูกพี่เขาขึ้นแบบไว้เมื่อวาน
เขาเขาไม่ได้ขึ้นแบบเขาใส่ของไว้
เขาใส่ของไว้
แล้วเขาบอกว่า เมื่อเช้ามาก็พี่เอาไปทำเลยผมปวดหัว
ไม่
แบบอยู่
ไม่เอาเลย
ปวดหัวอยู่เนี่ย
วันนี้มาพร้อมกับ option เพิ่มเติมคืออ่าเคสแลมโบนะแล้วก็มาพร้อมกับถาดโต๊ะจีน ซึ่งจริงๆก็มีใช้อยู่แล้วแหละแต่แม่งไม่เอาขึ้นมาใช้กัน
ไม่บางเครื่องมันใช้ไม่ได้มันใหญ่ไป
อ่าเพราะว่ามันใหญ่ไป
มันใหญ่ไปมันใหญ่ไป
อ้าวไม่มีมุกเลย อันนี้กินอะไรอยู่
บักนัด
โอ้บักนัดมาเขารู้หมดเลยเนี่ยเป็นลูกครึ่งอีสานนะ อันนี้ skeleton อีกหนึ่งตัววันนี้เอามาขึ้นแบบกันของ ลูกค้านี่แหละ เครื่องนี้น่าจะทำเป็นแนวแบบดำทองเท่าที่คุยลูกค้าแต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งมี option ด้วยมีใส่จอตรงนี้แต่กำลังคิดว่าจอจะย้ายไปตรงนี้เพราะว่าลูกค้าได้จอแนวตั้ง
อันนี้เครื่องนี้เท่าไหร่ละ
ห้า
ห้าหรอ
เครื่องที่หกสุดท้ายคือเลเวลโตไอ้สีเงินนี่ยังไงเนี่ยมาถึงไหนแล้วเนี่ย
สีเงิน
กำลังยึด
เราเอาของใส่เข้าเครื่องครับ
เมื่อวานที่ถ่ายคืบหน้ากว่าวันนี้อีก
ใช่ เขาถอดออก
ไอ้เหี้ยถอดออกแบบผิด
ไม่ใช่บอกเขาด้วย
อะไรนะ
อย่าไปบอกเขา
อ๋อว่า
ว่าแบบผิด
อ๋อโอเคโอเค ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับเราจะไม่มีพลาดแน่นอนเพราะว่าถ้าพลาดเราก็จะไม่ให้รู้ฮะ
เอ๊ะมันเนาะมันเนาะ
อ๋อเดี๋ยวมีอีกเครื่องหนึ่งให้ดูวันนี้มี service เป็นเครื่องลูกค้าเก่าเราเจอปัญหาการใช้ตอนแรกก็เรื่องไฟแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปจนเจอเป็นเรื่องอื่นเป็นเรื่องความร้อนแทนเดี๋ยวให้ดูว่าเราแก้ปัญหากันยังไง เครื่องนี้เป็น
พี่ดาวน่าจะ
เป็นเครื่องธรรมดานะลูกค้าเป็นอะไรตอนแรก
ยังไม่เจอ
เปิดไม่ติดครับ
เอ้ยพูดเพราะจังอะพอมีกล้องแล้วพูดเพราะกันหมดเลยเอ้ยเฮ้หลักๆก็คืออยากให้ test เปิดให้ติดแล้วก็ใช้ยาวๆเป็นยังไงเพราะว่าลูกค้าเจอเรื่องว่าใช้ยาวแล้วแบบดับอันนี้เราก็เลยไปเจอว่ามันมี ความไม่สมบูรณ์ของการเชื่อมต่อระบบติดอยู่ตัวนี้ เราก็เลยเอามาลองเช็คแล้วก็ต่อใหม่แล้วก็ test ร้อน test โอ ซี ที run ร้อยไปหมดร้อนแล้วรอบนึงแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวลองต่อสองจอให้ดูหน่อยเพราะว่ากลัวจะเป็นเรื่องแบบต่อจอเยอะแล้วเล่นลำบากก็เลย test อยู่ประมาณนี้ตอนนี้ก็น่าจะแก้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวถ่ายพวกรายละเอียดผล test เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าดูลูกค้ากลับต่างจังหวัดพอดีแล้วก็น่าจะได้เข้ามาเอามี Full เอช ดี จอหนึ่งแล้วก็มี โอ แอล อี ดี สอง เค จอหนึ่งก็จะได้แบบกินสเปคให้เหมือนไปเลย daily วันนี้ไม่มีวันแบบถ่ายเสร็จอะ ถ่ายทีไร
แดกอยู่นั่น
แดกทุกทีมึงทำงานบ้างไหม
อ๋อครับ
อืมวันนี้กินอะไรกินอะไรไหนไหนไหนเอาผลรีวิวนี่รีวิวนี่
พูดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่สปอนบะหมี่กึ่ง
บะหมี่กึ่งเออ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
กับอะไร
กับเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์ก็ไม่สปอนก็เลยพูดชื่อไม่ได้ อ๋อหมูไม่ได้สปอนมึง
แม่ไม่ได้พูด
ใช้อุปกรณ์อะไรการกิน
ช้อนนี่สปอน
เอาวะตักเพิ่มมา
เฮ้ยก็มีเบียร์ให้เติมด้วยว่ะ
โอ้ยส่องส่องส่องไป ให้ดูอาหารเลยอันนี้ใส่น้ำเยอะไปเป็นอาจจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อืมแต่ว่าถ้ามี อาหารให้รีวิวผมรีวิวได้ครับ
อ่าอย่างเช่นวิสกัส
ผมกินไอ้มาไงวะเนี่ยไอ้เนี่ย
ไอ้ฟุตก่อนหน้านี้ที่กินสับปะรดกับไอ้ตอนนี้ต่างกันกี่นาที
พอแล้ว
ไม่มันต้องเป็นแบบว่ามุม creative shot ไงยกขึ้นเข้าปาก สงสารท่านผู้ชมทางบ้านจริงว่ะ
กินอีกแล้วนะครับ HRC
ร้านเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแปะคลิปอันนี้ไว้ปีที่แล้วถ้าใครเคยดูร้านเดิม
คอนเทนต์เรา
อืม
อันนี้มาจากไหนนะเอเออันนี้มาจากไหน เอาไปคืนเขาหน่อย
ที่อยู่อย่างนี้ ขายตั้งแต่รถเก่ายันเปลี่ยนรถอ่ะ โอ้มากเสยว่ะ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะอุปกรณ์คอมนะของกินก็เข้าได้เดี๋ยวรีวิวให้
ไม่แบรนด์นี้นี่เข้าได้เลยนะ แบรนด์นี้นี่เข้าได้เลย
อ่า
อ่า
ไผ่พงศธรเข้าได้นะครับไอศครีม
ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮ็ด
ไอติมนี่มีกี่รส
มีรถเดียวครับ ต้นสาลิกต้นสาลิก
นี่มาจอดหน้าร้านเลย
นี่
ถ่ายตอนมีการ์ดอยู่ผมถอดการ์ดไปแล้ว
ทำไม
ไม่เป็นไร
โอเค ซอยแน่ซอยแน่
ซอยเนี่ยคือ
สอย หันหลังให้มัน
เฮ้ย
โอเคโอเค
โอ้โหเหี้ยปิดประตูด้วย อันนี้อันนี้เครื่อง makeover
แล้วมายกขึ้นเหรอ
ยกขึ้นเดี๋ยวอะไรไม่มันต้องถามมึงว่ามันยกขึ้นหรือมึงวางทำไม เป็นไงฮาร์ดแวร์เครื่องนี้ โหย สวย
เรียบหรูเรียบหรู
เรียบหรูมากเลย
เออ
อีกข้างหนึ่งผิดข้างเฮ้
ไอ้ทำอะไรอ่ะ
แม่งกินอีกแล้ว โอเคมันเป็นมันเป็นกระจกแบบเปิดประตูไงอันนี้
อ๋อ อ๋อเครื่องพี่หมอใช่ปะ
ที่ เออเครื่องพี่หมอเครื่องพี่หมอ
มันดู
ถึงคิวรื้อแล้วไม่อยากใช้เขา makeover เลยเหมือนพี่หมอประกอบใหม่แต่ว่าใช้ของบางอย่างในเครื่องนิดหน่อยเปลี่ยนเคสเปลี่ยนเคส
เคสเดิมปะ เพราะว่ามันเหมือนมันไม่สมประกอบเลยดูดิ
ไม่รู้ว่าทำมาจากที่ไหน
นี่ พี่มาดูนี่ ตรงนี้ห่างตรงนี้แคบเหมือนมันตกเลยมันตกเปล่า
อ๋อ ไอ้บานมันตกใช่ไหม
เออบานมันตก
ไม่ไม่ฝาหลังมันไม่แน่น
เออสักอย่างเลยแหละ
อ๋ออันนี้เราไม่ได้ให้มาวิจารณ์เคสนี้
มันไม่ปกติ อ๋อผมถึงถามไงว่าอ๋อถ้าเปลี่ยนเคสก็โอเค
เอ่อ คอมไม่ปกติ
ไปต่อกันเลย
เป็นไงเป็นไงเครื่องนี้เป็นไง
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
อ่ะจริงนะ
เอ้ยมามาพูดมาพูดหน่อย
กูเห็นเออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
พูดอะไร เอาไปเปลี่ยนชื่อเลย
รู้สึกไงบ้างวะ
อันเนี้ยกู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่าให้ให้มึงคิดด้วยอันนี้คืออะไร
หลวงพึ่งไง
อ่าใช่มันซีรีส์มันชื่อ Honeycomb ทั้งอย่างหนึ่ง
อ๋อน้ำผึ้ง
มันเป็นเออเป็นของ Bit Power แหละคือจริงๆของดีนะเครื่องนี้แต่ว่ามันน่าจะแตกต่างตรงที่การการทำอะ
อันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ
แต่หักดีแต่หักดีเลยแต่แต่น่าจะ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ขอยบูมนี่แหละ
ใช่หรอ
แต่ไทยบูมไทยบูมกูจับหวีแล้วกูรู้ไอ้ใส่หน้าบูมไปเงี้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าจะกลายเป็นแบบไหน
เขา เขาเปลี่ยนเป็นเคสอะไรเราบอกได้ไหม
เป็น Tower หกร้อยปกติแล้วก็จะเห็นงานอื่นๆเรา Tower หกร้อยเป็นแบบเดี๋ยวเดี๋ยวแปะรูปไปตุ๊บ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 นี่ไปพาราคนตัดแต่พี่เขาอยากได้แบบแนวนอนเดี๋ยวมันจะมันจะมาพร้อมขาตั้งเออแล้วก็จะเท่เลยแหละจริงๆใช้ตัวระบบน้ำของดีหลายอย่างเลยเราก็จะใช้พวก
อ่า
fitting อ่ะไอพวกข้องอเนี่ยใช้ของเดิมได้เพราะว่า
บล็อกเดิมบล็อกเดิมไหม
ไม่ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนบล็อกหมดข้องอใช้เดิมหมดเลยเพราะว่า Bit Power ใช้อยู่แล้วดูดิเก่าขนาดนี้ยังเงาที่บอกอ่ะ
อืม
Bit Power มันจะงานชุบมันดีไม่ไม่แต่ fitting เราเปลี่ยนสิบสองเราไม่ใช้ไซส์นี้
ไม่บล็อกอะ
ไม่ไม่เปลี่ยนข้ามค่าย
อ๋อ
เออแล้วก็
อ๋อเป็นซีพีโอเค
ใช่แล้วก็หม้อน้ำเนี่ยใช้เดิมได้คือของดีแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการประกอบเครื่องนี้เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูปิด daily ของวันนี้หลังจากที่เมื่อกี้ก็คือรื้อเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มขึ้นแบบกันเร็วๆนี้ ส่วนเครื่องนี้ที่ service ก็ สรุปเรียบร้อยเหมือนกัน บทสรุปคือ
ใครใครฟิตบินอะไรมาใส่เต็มเลยมั่วไปหมด
ต้องย้ายช่องต่อพวกปั๊มแล้วก็พัดลมให้มันแยกกันคนละช่องแล้ว BIOS ก็ setting ใหม่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับไลค์เลยไม่ต้องไม่ซีเรียสอยากคุยกับคนในคอมเมนต์มากกว่า